แปลงโฉม Everest สิบให้เป็น Everest Sport เป็นยังไง ไปดูค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับลัตตี้กับช่องลัตตี้ขายฟอร์ดค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม ห้า อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้น้องรัฐก็จะพาคุณลูกค้าทุกท่านมาพบกับรถหล่อๆคันนี้เลยค่ะ นี่เลยพี่ยักษ์ใหญ่ของเราค่ะ Ford Everest สิบ สองจุดศูนย์ ลิตร หก สปีดขับ สอง ของเรานั่นเองค่ะสำหรับคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ราคาถูกแล้วก็เบาที่สุดในท้องตลาดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะสงวนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่ผ่านไปเห็นช่องของน้องลัตตี้นะคะกับช่องลัตตี้ขายฟอร์ดรับไปเลยค่ะ ราคานี้น้องรัตไม่ขายนะน้องรัตขายเพียงหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ อีกรอบนะคะหนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับคันนี้น้องรัตได้ส่วนลดจุกๆให้เลยแสนสี่หมื่นสามพัน บาท เยอะไปไหนคะบอกก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้ค่ะอย่างที่บอกต้นคลิปเลยก็คือ Everest สิบ แต่งเป็น Everest Sport ค่ะสำหรับลูกอารุ่นนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าแต่งลูกค้าค่ะ request เลยว่าพี่ขอเป็นรุ่นเทนแต่งสปอร์ตเพราะว่าพี่อยาก save งบไม่อยากใช้เงินออกรถเยอะนะคะ แล้วก็ไม่อยากผ่อนสูงด้วย รุ่นนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้น้องรัฐดัดแปลงให้เป็นรุ่นสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ ดูภายนอกแทบไม่รู้เลยขนาดน้องเซลยังต้องก้มดูหลายรอบเลยนะคะ ว่าเอ๊ะนี่มันรุ่นเทนหรือรุ่นสปอร์ตต้องบอกก่อนว่ารุ่นเทนนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าให้โจทย์น้องรัฐมาว่าพี่ขอเป็นรุ่นเทนที่แต่งสปอร์ตแล้วก็ขอเป็นสีขาวมุกนะคะสำหรับสีขาวมุกนะคะ เพิ่มค่าสี หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ และรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่แรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันนะคะ มาพร้อมกับแอปพลิเคชัน Ford Pass ที่สามารถสั่งล็อกรถ ปลดล็อกรถ สตาร์ทรถ ดับรถ จองคิวเข้าสู่บริการ และก็ดู location ตัวรถผ่านแอปพลิเคชันตัวเดียวได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ยกสูงอีก แปดสิบ เซนด้วยนะคะ สามารถลุยน้ำอ่ะขอขออภัยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะลุยน้ำได้สูงแปดสิบ เซนเลยนะคะ เดี๋ยวหนูไปตัดเอา ค่ะแล้วก็รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าน้องรัฐค่ะ คันนี้นะคะ ส่งมอบไกลจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ ของพี่อาเอกภพนะคะสำหรับคันนี้เตรียมพร้อมส่งมอบหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูชุดแต่งกันนะคะ ว่าพี่เอกภพแต่งอะไรบ้างค่ะสำหรับคันนี้นอกจากอาแต่งเทมเป็นสปอร์ตแล้วก็จะมีในส่วนของตัวกระจังหน้านี่ค่ะ F O R D หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ และน้องรัฐ support เพิ่มเป็นตัวอะคริลิกฝากระโปรงให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่าสปอร์ตโฉมปัจจุบันจะไม่มีอะคริลิกนะ อันนี้น้องรัฐเพิ่มให้นะคะ และก็มาในส่วนของตัวนี้ค่ะน้องรัฐเพิ่มในส่วนของตัวข้อไฟหน้าให้ด้วยนะคะ นี่เลยทำให้ดวงไฟของลูกค้าดูมีมิติและก็ดูหล่อมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่งวิกเตอร์ด้วยนะคะ อ่ะในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตของวิกเตอร์เลยนะคะถ้าเป็นสีตัวสีเทานะคะ รับกับตัวสีขาวมุกโดดเด่นและก็ตัดกันมากๆเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าค่ะ เหมือนสปอร์ตมากเลยนะคะตัวนี้ มาพร้อมกับตัวคิ้วล้อค่ะ ขนาด สาม นิ้วเป็นสีดำเงาค่ะ นี่เลยและนี่อีกจุดหนึ่งค่ะ ดูแทบไม่ออกเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะมาพร้อมกับแม็กของสปอร์ต ถ้าเป็นของเทนจะไม่ใช่สีนี้แล้วก็ตัวไซส์นี้นะคะ แม็กของสปอร์ตนะคะ มาเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ รับด้วยแม็กสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นเทนจะมากับแม็กขอบ สิบแปด นั่นเองค่ะ จะไม่ใช่ ยี่สิบ นะคะอ่า หล่อมากค่ะ และนี่ค่ะด้านข้างของเราก็ยัง wrap เงาดำเงามาอีกนะคะ เหมือนตัวสปอร์ตเป๊ะเลยค่ะ ด้านข้างค่ะ กระจกก็ยังเป็นดำเงา wrap เพิ่มให้นะคะตัวนี้นะคะอันหล่อมากๆเลยนะคะ ถัดไปค่ะด้านข้างก็ยังมีความคงคอนเซปต์ของตัวสปอร์ตก็คือดำเงานะคะ และที่สำคัญน้องรัฐเพิ่มตัวนี่ค่ะ เบ้ามือจับให้ด้วยเพื่อเวลาลูกค้าเปิดปิดนะคะ จะได้ลดรอยในการเสียดสีกับตัวรถนั่นเองค่ะทำให้รถของลูกค้านะคะ เป็นรอยน้อยนั่นเองค่ะอ่าแล้วก็ด้านข้างนะคะน้องรัฐก็ใส่อะคริลิกคำว่าสปอร์ตมาให้ด้วยค่ะ ถัดไปด้านข้างกันบ้างนะคะ ต้องบอกก่อนว่ารุ่นเทนะคะ มาดูกันที่ตัวไฟด้านหลังดีกว่า ต้องบอกก่อนว่ารุ่นเทนะคะ ไฟท้ายของเขาจะไม่ใช่ signature นะคะ เป็นไฟท้ายอีกแบบหนึ่งแต่ว่าตัวนี้น้องรัฐก็ add เพิ่มเป็นตัวไฟท้าย signature มาให้ด้วย เป็นยังไงบ้างคะด้านหลังก็คือเหมือนรุ่นสปอร์ตจริงๆเลยนะคะ ดูไม่ออกเลยว่าเป็นรุ่นเทนะคะ มาพร้อมกับกล้องมองหลังให้ด้วยและอะคริลิกคำว่าสปอร์ตให้ด้วยเช่นกันค่ะ แต่อีกจุดหนึ่งค่ะ present เลยก็จะเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองค่ะ ถ้ารุ่นเทนจะไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แต่ตัวนี้น้องรัฐ add เพิ่มให้ค่ะ นี่เลยฝาท้ายไฟฟ้า คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ในราคา หนึ่งสองสี่เก้า ได้ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ เหมือนรุ่นสปอร์ตเลย ต้องบอกก่อนว่ารุ่นสปอร์ตราคาเกือบล้านหกนะ ราคาเกือบหนึ่งล้านหกแสนแต่ว่าตัวนี้รุ่นเทราคา หนึ่งสองสี่เก้าเท่านั้นเองนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ ถัดไปด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนตัวเซ็นเซอร์ สี่ จุดมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ ด้านหลังแล้วค่ะอ่าสเกิร์ตท้ายวิกเตอร์นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตท้ายวิกเตอร์ วี ทู นะคะ มาพร้อมกับตัวท่ออย่างนี้เลยค่ะหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะพี่ๆ รถคันนี้หล่อถูกใจพี่ๆไหมคะ ถ้าถูกใจยังไงนะคะ สามารถทักหาเราที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง ห้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด เบอร์และ ไอ ดี ไลน์ตัวเดียวกันเลยนะคะ ถ้าอยากได้รุ่นเทนแต่งเป็นสปอร์ตแบบนี้ในราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ทักมาสิคะโทรหาน้องรัฐได้เลยนะคะ และน้องรัฐประจำที่โชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้าเข้ามาหาน้องรัฐได้ทุกวันเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วก็มาติดตามน้องรัฐจากช่องลัตตี้ขายฟอร์ดนะคะ ราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท น้องรัฐไม่ขายนะคะ น้องรัฐขายเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ แล้ววันนี้น้องรัฐขออนุญาตลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เทนแต่งสปอร์ต เทนแต่งสปอร์ต เทนแต่งสปอร์ต